ในการปฏิบัติ
ครับ
ทำนองนี้เป็นต้นครับ
ครับ ครับมีตัวอย่างไหมครับโรงพักที่ที่แบบเป็นโรงพักที่ชมเชยน่าน่าชมเชยแล้วก็ทำเกินกว่า
ครับ
ที่ที่ชมเชยนะที่ที่สถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองนะครับ
ที่คำสั่งเราไป อ๋อ
หัวหน้าสถานีเนี่ยพัฒนาปรับปรุงอาคารสถานที่นะมีระบบการป้องกันการ ชิงทรัพย์ร้านทองร้านสะดวกซื้อธนาคารได้อย่างมีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับแล้วก็มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่อย่างดียิ่งนะฮะ
อืม ครับครับ
ครับ
ภูธรบางที่ก็ไม่แพ้นะครับผมเพิ่งเพิ่งเสร็จสิ้นจากการตรวจสถานีตำรวจ ภูธรอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ
ครับ
ซึ่งต้องเรียนตรงๆว่าสมุทรสาครเนี่ยเป็นชุมชนนะครับมีความหนาแน่นโดยเฉพาะประชากรแฝงนะเป็นที่ทราบกันดีนะชาวพม่าเนี่ย
ครับ
อยู่ค่อนข้างมากนะครับก็ก็ดีใจฮะได้หัวหน้าสถานีต้องชมนะว่าเก่งแล้วก็ทำงานอยู่ติดพื้นที่ตลอดเวลามีความพร้อมตื่นตัวแล้วก็มีแนวทางในการบริหารจัดการควบคุมกับดูแลย้ายห้องทำงานนะครับมาเฝ้าดูการรับแจ้งความของผู้ใต้บังคับบัญชาร้อยเวรในด้วยตนเองเลยนะฮะ
ครับ อ๋อ
อ๋อ
เปิดบอกเลยผมต้องดูตลอดแล้วก็ถ้า
อ่า
ครับ
มีอะไรช้าเนี่ยผมเดินออกไปดูเองอันนี้น่าชื่น
ครับ
อ๋อ
ใจครับอันนี้
ครับ
ครับ
ก็ต้องต้องชมเชย
ครับท่านครับอีกสักนิดนึงครับในเรื่องของการป้องกันนะครับในเรื่องของที่ว่าการจี้ชิงทรัพย์หรือแม้กระทั่งการจี้เซเว่นอีเลฟเว่นหรือร้านสะดวกซื้อต่างๆครับจากนี้ต่อไประวังนโยบายยังไงบ้างครับ
ตอนนี้นะครับเราได้มีการกำชับนะครับการปฏิบัติก็คือการเพิ่มความเข้มในการตรวจนะครับ จุดเสี่ยงนะครับตามสถานที่ต่างๆที่เราคิดว่า มีโอกาสนะครับที่จะเกิดเหตุร้าย จากการทุจริตดังกล่าวได้นะครับ
ครับ
นอกจากการเพิ่มความเข้มในการตรวจแล้วเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างนะครับก็เป็นแนวทางที่ต้องปราบปรามอย่างเด็ดขาดยกตัวอย่างในพื้นที่ภาคหนึ่งเนี่ยท่านผู้บัญชาการ นเรศเนี่ยนะครับมีชุดปราบปรามพิเศษนะครับซึ่ง
ครับ อืม
ณเวลานี้ก็คงจะมีแนวทางซึ่งได้ผลมาในบางที่นะครับว่าเห็นเป็นจุดเสี่ยงนะครับก็มีการต้องต้องเรียนว่าเป็นยุทธวิธีของตำรวจนะครับ
ครับ อืม
ที่จะใช้ชุดปราบพิเศษเนี่ยการปราบปรามพิเศษเนี่ยนะครับ
ครับ
ไป ไป อะไร ไปปราบปรามอย่างเด็ดขาดชุดภาค
ค่อย ครับคุ
อ๋อครับ
หนึ่งเนี่ยก็คืออย่างเช่นชุด ปราบอริศัตรูพ่ายเนี่ยซึ่งมีการฝึกฝนกันอย่างดีนะครับตรงนี้เนี่ยยุทธวิธีในส่วนของรายละเอียดเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นเป็นเรื่องที่เป็น
ครับ อืม
เป็นแนวทางนะครับต้อง
ครับ
เรียนว่าที่ต้องเป็นแต่ละที่ ข้อจำกัด
ครับ ครับ
ตามได้นะทางการละเอียดว่า
อ่าแล้วพรุ่งนี้ ครับรายละเอียดทั้งหมด
หลังจากที่ได้ให้แนวทางในส่วนนี้
ครับ
ครับราย
เชื่อว่านะครับก็จะป้องกันและก็ปรับได้
ครับรายละเอียดทั้งหมดพรุ่งนี้คงต้องพบท่านเอ่อพบท่านในช่วงเที่ยงนะครับ ครับ
ครับ
ครับท่านรองครับอ่าแล้วขอบคุณมากครับจบพอดีนะฮะคุณจิรเดช
อ่านะฮะ พอดีเลยนะฮะ ครับ
ก็มาตรการในการที่จะควบคุมป้องกันนะครับ เรื่องของคนร้ายเข้าไปจี้ชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อ
ครับ หรือแม้กระทั่งร้านทอง
เข้า อ่าร้านทอง
อ่า ครับ
แบงก์หรือว่าธนาคารหลายๆแห่ง
เพราะว่าระยะหลังนี่เกิดบ่อยมาก
ครับ เกิดบ่อยมาก
อันนี้เป็นเพราะว่าเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยไม่ค่อยดี
ครับ
ผมว่านะผมคาดการณ์เองนะ
เออ ครับวันนี้ผมว่าผู้กำกับทั่วประเทศนะฮะคุณจิรเดชนอนไม่หลับหรอก
นะครับ ครับ ถ้าดูรายการนี้นอนไม่หลับ
นะถ้าดูรายการห้องขังโรงพักก็ไม่สะอาดฮะ
ครับ ไม่แต่ผมแปลกใจไงว่าผู้ต้องหาหรือผู้ต้องขังเนี่ยท่านบอกว่า
ครับ ครับ
ว่าตามปกติแล้วเนี่ยเข้าไปในห้องขังเนี่ยไม่ได้นะ
เออ เออ
เข้าไปในเข้าไปได้แต่เสื้อผ้าใช่ไหมปากกาห้ามนะ
ครับ อ่าฮะครับ เออ
นาฬิกาห้ามอะไรที่เป็นอาวุธเนี่ยห้ามหมด
ครับ เออ
นะฮะแต่ห้องขังของสภ.เมืองฉะเชิงเทราโอ้โห
เออปากกาเยอะ
เหมือนเหมือนเด็กช่างกลเข้าไปพ่นน่ะ ผมนึกว่าเฮ้ยกำแพงเด็กช่างกลไปพ่นหรือเปล่าไม่ใช่
ผมคิดว่าเป็นกำแพงวัด <laughs> ผมคิดว่าเป็นกำแพงวัดนะเพราะว่าคุณจิรเดชเวลาเราไปงานวัดงานอะไรก็เราก็จะเห็นว่าเด็กวัยรุ่นนี่ว่ามาพ่นสีไปหมดรักรักรักเอกมากขนาดนั้น
<laughs> ครับ อ่า อ่า ครับ
คิดถึงเธอจัง
จ้า
เจอกรูได้ตรงนี้นะนี่วันเกิดโอ้ยเยอะแยะไปหมดนะครับอ่ะไปอีกสักเรื่องนะฮะท่านผู้ชมนะครับบนโลกออนไลน์ตอนนี้มีการแชร์เรื่องของการเตือนภัยกันเยอะทีเดียวนะครับใครที่ไปเที่ยวแนวตะเข็บชายแดนไทยพม่านะครับที่บริเวณจังหวัดเชียงรายต้องระมัดระวังเพราะว่ามีการแชร์เรื่องของการเตือนภัยบนโลกออนไลน์บอกว่าพอไปเที่ยวประเทศพม่าอันนี้ต้องเอ่ยเลยนะฮะไปเที่ยวไปประเทศพม่าไปเจอเด็กขอทาน
อืม อ๋อ อืม ครับ ครับ
นะเด็กขอทานก็มาตื้อให้ซื้อของบ้างอะไรบ้างทน
มันไม่เชิงขอทานหรอกแบบว่าเด็กพวกนี้จะมาขายของไงผมเคยไปโอ้โห
อ่า ครับ อืม ครับ อืม
เกาะเสื้ออย่างเงี้ยเฮ้ยทำอะไรวะเนี่ยเกาะจังพี่พี่
เออ
หนังโป๊ไหมหนังโป๊เฮ้ย
คือ คือ คือเด็กมาขายของไง
พูดไทย พูดไทยได้ด้วยนะ
เออเด็กมาขายของปรากฏว่าก็มีคนไปแชร์แล้วไปเตือนบอก
ครับ ครับ
ระวังนะเด็กพวกนี้นะคือทนความรำคาญไม่ไหวก็ให้เงินไปบ้างห้าสิบบาทบ้าง
อืม อ่า
ร้อยหนึ่งบาทบ้างร้อยบาทบ้างพอเราให้เงินเสร็จเรียบร้อยเด็กก็ให้ของขวัญกลับคืนมา
ครับ ครับ ครับ
ปรากฏว่า เป็นยาเสพติด
เอาเหรอ
อ้าวถูกตำรวจพม่าจับได้อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะฮะสอบถามกับทาง
เอาแล้ว ครับ
คุณภกายมาศเวียราประธานสมาคมวัฒนธรรมเศรษฐกิจไทยเมียนมานะครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านประธานภกายมาศครับ
สวัสดีค่ะ
ครับข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับท่านประธานฮะ
เออเรื่องนี้นี่ไม่จริงเลยค่ะ
อ่า
เอ่อขอทานเนี่ยมีนะคะ เด็กขอทานเนี่ยมีค่ะแต่ว่าถ้าเอ่อให้ของขวัญกลับมาแบบเมื่อกี้นี่ไม่มีค่ะ
ครับ
เพราะว่าเอ่อตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่นานมากแล้วนะคะคงจะเป็นเรื่อง
อ๋อ ครับ
ครับ
ของพวกเอ่อพวกไวอากร้าหรือพวกเอ่อซีดีโปอะไรอย่างนี้มากกว่านะคะซึ่งตอน
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อเห็นไหม
นี้พม่าเขาก็กวดขัน
ครับ
แล้วก็จับอยู่แล้วนะคะ
ครับ อืมอืม
นี่เรื่องเรื่องที่เด็กมาตรงนี้แล้วยิ่งบอกว่าอยู่บนสะพานด้วยนี่ไม่จริงเลยค่ะเพราะว่าบนสะพานมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมากมากเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ของพม่าทหารพม่าก็มีอยู่บนนี้นะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ใกล้กับแผ่นดินไทยมากๆ บนที่ดินแดนไทยเราก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่ศุลกากรเจ้าหน้าที่ตมอยู่ตรงบนสะพานอยู่แล้วนะคะดังนั้นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นบนสะพานนี้ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ
ครับ คือคุณคุณประกายมาศฮะ
คือเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ
ครับวันนี้มีการแชร์ข้อความไปนะผมผมอ่านรายละเอียดนิดนึงนะฮะ คือบอกว่าเด็กพม่าเนี่ยเอ่อเดี๋ยวนะในช่วงที่เอ่อมีนักท่องเที่ยวไปนะครับบนสะพานระหว่างด่านตรวจไทยกับพม่าก็จะมีเด็กพม่ามาซื้อขายของบางคนเนี่ยทนความรำคาญไม่ได้ควักเงินให้ไปห้าสิบบาทบ้างร้อยบาทบ้างเด็กพม่าก็จะยัดของเนี่ยใส่มือเหมือนกับว่าให้ของตอบแทนที่จะให้เงินก็จะมีแก๊งแก๊งหนึ่งนะที่เขาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของพม่าเนี่ยวิ่งมาตรวจค้นทันทีนะทันทีที่ของที่ที่เด็กเนี่ยเอาใส่มือนะครับบอกว่าเป็นยาบ้า
ครับ
อันอันนี้คือไม่ใช่ยาบ้าใช่ไหมอาจจะเป็นเรื่องของของ
จริง นะคะตรงนี้นี่น่าจะเป็นข่าวลืออะไรมากกว่านะคะ
อ๋อ
เพราะว่าทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่บนพื้นที่บนสะพานนี้ไม่มีหรอกค่ะที่
ครับอ่าอ่า
จะให้ปล่อยเด็กขอทานมายืนอยู่บนสะพานแล้วไล่เดินกวไล่เดินขอแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ยาบ้าก็ไม่เกลื่อนขนาดนั้นนะคะ ไม่เกลื่อนเพราะเจ้าหน้าที่เยอะมากปปสพม่าก็เยอะนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ฝ่ายของไทยเราก็อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เยอะมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นข่าวที่เก่ามากๆแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนขึ้นมาโพสต์ใหม่ ตอนนี้ก็ได้รับกันเยอะเหมือนกันนะคะเราก็หาข้อมูลทางฝ่ายทหารพม่าก็หาข้อมูลกันอยู่ว่าใครเป็นผู้ส่งตรงนี้นะคะ
อ๋อ ก็เลย ครับ อืมก็เลยก็เลยเป็นข่าวลือที่น่ากลัวพอสมควร
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้นี่เยอะมากเลยส่งมาตามไลน์ต่างๆ ฝ่ายเอ่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็สอบถามกันวุ่นไปหมดเลยนะว่าเรื่องนี้จริงไหม เพราะว่าขึ้นขึ้นมาดูสังเกตการณ์บนสะพานนี่ก็ไม่มีลักษณะแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
ครับครับแต่ว่าเด็กบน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 สะพานแห่งนี้นะคุณผกายมาศครับแต่ว่าเด็กที่จะมาตื้อขายของเนี่ยมีหรือไม่มีฮะ
บนสะพานตรงนี้ไม่มีนะส่วนมากจะมีอยู่ในตลาดนะคะ
ที่มาตื้อขายของนะครับ
ค่ะใช่ค่ะบนในตลาดค่ะบนสะพานไม่มีตื้อขายของอะไรไม่มีค่ะ
กรณีที่ถ้าสมมติว่าบางคนเป็นนักท่องเที่ยวไปไปเจอเด็กตื้อบ้างอะไรบ้างทนความรำคาญไม่ไหวบอกเอาให้เงินไปห้าสิบบาทบ้างร้อยบาทแล้วให้ของตอบแทนมาเนี่ยลักษณะแบบนี้มีไหมฮะ
อืมเป็นเราเราก็คงไม่ให้ถึงห้าสิบบาทถึงร้อยบาทหรอกค่ะ อย่างถ้าเป็นเราถ้ามีเด็กมาซื้อนี่เราก็คงจะให้สักสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิบบาทยี่สิบบาทห้าบาทอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าตรงนี้นี่เขาก็กวดขันอยู่นะคะ มีทาง เอ็น จี โอ ก็ดูแลเด็กๆเหล่านี้อยู่นะคะ เด็กที่เร่ร่อนนี่นะคะ
ครับ
ของฝ่ายไทยเราแล้วก็ของทางพม่าเขาก็มีคนมาดูแลอยู่นะคะ
ครับแล้วตอนนี้เนี่ยมีการตรวจสอบแล้วเจอต้นตอของของข่าวที่เกิดขึ้นหรือยังครับ
เพิ่งจะมันเพิ่งจะมาเมื่อวานนี้นะคะ ทางฝ่ายฝ่ายข่าวของพม่าเขาก็ตรวจสอบกันอยู่นะคะ
อ่า
เพราะมีทั้งภาษาอังกฤษด้วยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็ตรวจสอบอยู่ว่ามายังไงมาได้ยังไงนะคะ
มีทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีเยอะมากทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาไทยออกมาทุกที่ทั้งหมดเลย
อืม
ทางฝั่งพม่าเขาก็ได้รับนะคะ
อืมอืม ครับอันนี้ก็ไม่เป็นข้อเท็จจริงนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ขอยืนยันว่าบนสะพานไม่มีค่ะเด็กขอทานและยายาบ้า เพราะว่ายาบ้ามันไม่เยอะขนาดนี้นะคะ ที่จะทั้งขึ้นเข้าไปในเขตพื้นที่ส่วนราชการอย่างนี้นะคะ
อืม
ครับ
เพราะบนสะพานนี่ถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนราชการของทั้งไทยและพม่านะคะ
ครับ อืมอืมผมเห็นข่าวนี้แล้วน่ากลัวพอสมควรนะฮะคุณผกายมาศนะครับมี
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
อะไรจะฝาก
ก็พยายามช่วยกันแก้ไขอยู่ค่ะ
ครับ
ตอนนี้
ครับมีอะไรจะฝากสำหรับท่านผู้ชมนะที่จะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงรายครับ
ครับ
ค่ะ ก็ถ้าหากว่ามีเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาหรือใครทราบนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ แจ้งมาที่หอการค้านะคะ หอการค้าจังหวัดเชียงราย หอการค้าแม่สายนะคะ
ครับครับ
หรือที่ โรงพักได้เลยนะคะ หรือชุดประสานงานชายแดนไทยเมียนมาก็ได้นะคะ
ครับมีเบอร์ไหมครับ
ยินดีที่จะเข้าไปแก้ไขให้แล้วก็เข้าไปตรวจสอบนะคะ
ครับมีเบอร์โทรศัพท์สามารถที่จะแจ้งเบาะแสได้ไหมครับ
เออเบอร์โทรศัพท์นะคะ ของ ของเอาเบอร์เบอร์นี้ก่อนนะคะศูนย์แปดหก
ครับ
เก้าเก้าเก้า สี่พันสามร้อยค่ะ
เก้าเก้าเก้า
สี่สามศูนย์ศูนย์ค่ะ
ครับสี่สี่สามศูนย์ศูนย์นะฮะ
ครับ นะฮะ
อ่าศูนย์แปดหก
ครับ
เก้าเก้าเก้า สี่พันสามร้อยนะคะ
อ่าโอเคจำง่ายนะครับ
ครับ
ค่ะจำง่ายค่ะ
สามารถที่แจ้งเบาะแสไปได้เลยนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะต้องช่วย
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
เผยแพร่เนี่ยนะคะ คือไม่มียาบ้าบนสะพานค่ะ รับรองค่ะล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ
ไม่มีค่ะ
ครับ
เอาละฮะยืนยันนะครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะยืนยัน
มากครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะฟังดูข่าวตรงนี้มีการแชร์ไปในในสังคมออนไลน์โอ้โหดูแล้วก็ตกใจอ่ะ
ครับ โซเชียล ครับ คืออ่าอย่างที่คุณประกายมาศเนี่ยพูดเนี่ยถูกเพงเลยเพราะว่าไอ้เจ้าสะพานนี่ผมไปมาแล้ว
ครับอืม ครับ
สามสี่ ครั้ง
อืม
ระหว่างเดินเดินข้ามสะพานไปนะจะไม่มีขอทาน
ครับ ครับ
จะมีคนเนี่ยโดนจากบ้านเรานะครับจากเมืองไทยเนี่ยเดินไปฝั่งนู้นไปฝั่งตลาด
ครับ อื ม
แม่ฝั่งนู้นนะครับฝั่งพม่า
ฮะไปหาแอลกอฮอล์ที่มีรากราก
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วฝั่งพม่าก็จะเดินกลับมาฝั่งไทยนะครับสองเขาแบ่งกันสองฝั่ง
เออ ครับครับ
ทีนี้เนี่ยคุณสุชาติระหว่างบนสะพานเนี่ยจะไม่มีเด็กขอทานนะแต่พอลงจากสะพานคอสะพานมาแล้วเนี่ย
เออ ครับ เออ
ไปทางฝั่งพม่าแล้วเนี่ยโอ้โหเต็มเลยเด็กเด็กตัวขนาดเนี้ย
ครับ
เจ็ดขวบสิบขวบสิบเอ็ดสิบสองเพียบเลยแล้วแต่ละคนนะอย่างเสนอขายนะอย่างที่คุณประกามาศบอกเมื่อสักครู่นะ
ครับ ฮะ
บอกว่าอ่าพี่พี่ หนังโป๊ไหมหนังโป๊ไหม
เออ
บอกผมว่าเฮ้ย
แล้วทำไมไม่ซื้อมาล่ะ
พม่ามีหนังโป๊ด้วยเหรอเนี่ย
เอาเหรอ
เออ
เออเขาไม่เคย
ไม่พอมีมาอีกสกิดอีกพี่พี่ไวอาก้าไหมเฮ้ย
เออ
นี่ พี่ยังหนุ่มขนาดนี้ไม่ต้องใช้ไวอาก้าหรอก <laughs> คือ พูดทับเด็กพม่าเลยบอกคือนี่ไม่ได้นี่คนไทยไม่ต้องใช้ไวอาก้า
เออก็ยืนยันนะครับทางประธานหอการค้าที่จังหวัดอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับยืนยันว่าไม่มียาบ้าแล้วก็ไม่มีเด็กที่ขอทานนะครับแล้วไปตื้อและยัดยาบ้านะครับไปเที่ยวกันนะในช่วงนี้อากาศที่ภาคเหนือสิบองศาแล้วนะฮะพักอารมณ์สักครู่นะฮะช่วงหน้ามีท่านผู้ชมร้องเรียนมาบอกว่าอยู่ในบ้านนะครับซอยหทัยราษฎร์แปดคลองสามวาปรากฏว่าโดนคนร้ายเนี่ยเข้าไปขโมยรถถึงในบ้านเลยพักสักครู่ครับ
ครับ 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 ครับ